มันกลับมาในย้อนเด้ออย่าบอกมาเฮือนดอกวันนี้
กลับหาหยังว่าบักนั่นกลับมาอีก
กลับมาอีก
เป็นไง
พากันไปซื้อเครื่องมาไปฮะ
สิลงยังจมแม่ยังคืนนี่ให้แม่ยังอาถามก่อน
หายแล้วเพิ่น อยู่กับจมว่าวันนี้นอนมีแต่นางจมเบ้าเฮา
เพิ่นจมยังเว้ายังจ้าจ้ะ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเลย โดยพบพ่อสาวไลในมื้อนี้เนาะกะ มาเฮือนน้องมะนาวเพิ่นมื้อนี้เนาะทุกคนเลย บ่ได้มาหาเพิ่นกับมื้อหนึงคิดฮอดคิดถึงว่าซั่น โดย อากาศร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยได้ซื้อน้ำชานมเย็นมาให้น้องเพิ่น บรรยากาศก็ฮ้อนมื้อนี้ หมาน้อยก็จะขึ้นเทิงเฮือนทุกคนเลย โอ้ขึ้นได้สามขั้นเลยได้นี่ได้เริ่มใหญ่ได้นี่เนาะ <laughs> หมาน้อยจะขึ้นเทิงเฮือนนำมื้อนี้ อ่ะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเห็นยังนางนะ
นั่งอยู่
นางอยู่ ก็นี่คือเห็นได้น้ำเต็มได้น้ำนะ
เอาขึ้นบ่เต็มยังมันหัก
อ๋อยังบ่เต็มซ้ำย่านซ่านฮัก อ๋อสบายดีน้องล่ะ
ได้ดี
โดย เอ้าอาจจะขึ้นจักแองเลยว่าย่านซ่านฮักนะ
สองสามเองนี่ละ
สองสามแอง ถ้าว่าเต็มเบิดคูแองมาย่านซ่านฮัก อ่านมาหน่อยอยากขึ้นมานำในห้องแองอยู่
หอนเนาะ
<laughs> ฮ้อนวะ อาบได้น้ำนะจ๊ะ
ฮะ
อาบน้ำได้มานี่
อาบเร็ว
อาบเลย
ยังหยาบอยู่
ยังสาวอีกอยู่
หอน
แม่นน่ะเนาะ
คำก็หยาบอยู่
ทำมาสักอาบอีก กินข้าวกับยังมานี่
มานี่ กับจาม
จาม ซื้อมาใส่ละ
โอ้มาแต่ดีเท่าได้ใบชอบเจือสินยางไปดีเท่าเจ้าอยู่
โอ้ยไปกับเห็นเอ้ยแล้วเอ้ยไปอยู่เฮือนมานี่นะ
ไปใช่ค่ะ
เอ้ยพูนไปขายเครื่องที่บ้านพุทธแขว เนี่ยขึ้นมาเลยพูน
เอาก็ขึ้นได้เชย
<laughs> ขึ้นไล่เฉย <laughs> เอาไว้เอาแล้วไว้ โอ้โหเพิ่นขอความช่วยเหลือทุกคนเลย ขึ้นมาไล่เฉย โอ้ ขอความช่วยเหลือจนได้
หอนเนาะ
ฮ้อนวะอ้าวสะฮ้อนกับพอดีได้
จะมาใครโจ้ระบุญนะ
ฮะ
บุญโจ้ได้
บ่ได้จบแล้วเอ่ยมาก่อน
มาก่อนแล้วจะไปอีก
บ่แล้วบ่ได้ไปแล้วค่ะไกลพูนบ้านผู้ไกลบ้านพุทธแขไกลพูน นะน้ำ
เข้าใจเด้อ
ตั้งไว้ก่อนได้สังกิน เล่ากันสักก่อน
มันสิบจางบ่
ฮะบ่จาง ไปดินพุ่นมันนี่ที่ไปกับไพ่นะ
ไปอือทอง
เพิ่นพาไป ไปแต่เช้ามันบ่
เอาว่าที่ว่าสิเป็นอย่างไปดีเจ้าอยู่เพื่อนแล้วติ
บ่ได้อยู่เฮือนมื้อนี้นางเอ้ยบ่ได้อยู่เฮือน บ่ได้ย่างขึ้นไปเบิ่งไว้ค่ะ
อืม
บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งซับ ขึ้นไปก็บ่เห็นเอื้อยแล้วเอื้อยบ่ได้อยู่เฮือนหลายมื้อนี้ เอื้อยไป ขายเครื่องซอยพอคิว
อืม
หากะมาฮอดเอื้อยก็มาหาเจ้าอยู่ได้นี่ บ่ได้มามื้อหนึงก็คิดฮอดให้ได้ซะ
อืม
คิดฮอดเอื้อยอยู่บ่ <laughs> คิดฮอดตีบ่ได้ไปหน้าว่าซะมื้อนี้
บ่ได้ไปไปเช้านี่ไปเช้านี่แหละกลับมาไปบวช บวชมาแล้วก็อยู่เพื่อน
โอ้ไปแต่เช้าพุ่น เป็นได้อันภาษาเรียกงัวน่ะบ่ได้มีไผไปหน้างัวเลยจ้ะ
ว่าหันใจเงียบเงียบเห็นแล้ว
ยังบ่เช้าอยู่
อืม
เอาจังว่าบอกเพิ่นบ่ซักยาบ่ได้บอกบ่จ้ะ
จักกับยังเนาะ แห้งเลยเป็นแห้งเลย
เป็นแห้งเลยติ
อืม
โดย
อืม
เอาน้ำขึ้นเฮือนให้เฮ็ดได้บัดนี้บ่ได้ข้าวเขาน้ำบ่
ค่ะเขาในก่อนแล้วก็มาบางหนึ่ง
หากะมาบ่
อืม
อ๋อเอาว่าอยู่เฮือนอยู่คือมาเขาค่ำแท้
เอาก่อนในเพื่อนบ่ได้ ไปใช้กระเจลูกกระเจนั่นเพื่อน
อ๋อ อ๋อกูลูกกุญแจอยู่นำแม่บ่
ได้ชื่อได้แต่เด็กที่ท่านจริงก็ ขี่รถเจ้าบ่ขึ้นไป
มือใหม่ก่อนมื้อนี้ค่ำแล้ว
แต่เด็กไปตัดหัวตีนนะ
มือใหม่ก่อนมือใหม่จังซื้อมามื้อนี้มันค่ำเลยเด้
โค้งครับ
เพื่อไปเพื่อมากับค่ำแล้วนี่ก็จังโมง5 โมงกว่าแล้วมื้อนี้น่ะ
อืม
มาหาเจ้าค่ำแน่มื้อนี้ <laughs> มือใหม่ก่อน
แบบตีนโค้งอะไปตัดมัน
มันมีเด็กตะเล็บบ่ เบิดเลย
นี่แต่เด็กแค่ไปใช้ได้แต่เด็กแต่หึงเลย
บ่
บ่ได้ชื่อจะว่าท่านจีนที่นี่บ่วะ
มื้อนี้วันอาทิตย์ไปโบสถ์
ไปบอยถ่ายกินต้มข้าวเปียกห้องไปถ่าย
เพิ่นให้ข้าวเปียกบ่เลี้ยงแต่ละเทื่อ
ข้าวเปียก
อันการที่ว่าไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นี่ไปอยู่หันในตอนเที่ยงยังกินข้าวอยู่หันบ่
กินเถื่อกินข้าวไปหันเลือกก็ต้มข้าวเปียก
อ๋อแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยังสู่กินเขาว่าไป
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก บ่ได้มีแนวกินแบบนี้หยังบ่ ส่วนหลายมีแต่ต้มข้าว อ๋อ
ต้มมันนั่นนะอันข้าวเปียกเป็นเส้นนะข้าวเปียกเส้นนะ
ข้าวเปียกเสร็จนะ
อืม
บ่แม่นว่าต้มข้าวนี่เฮาเนาะ ต้มข้าวเปียกเสร็จทุกคนเลย
ตะกี้ต้มอยู่เขาวันนี้เฮาวันนี้เดี๋ยวนี้ไปต้ม
อ๋อ
ต้มกินจะเอาไปแซ่บ
เป็นนี่ได้
มันจาง
เพิ่นให้กินจางบ่
แล้วจางแล้วก็แบบ โอ้เพิ่นมากินได้แล้วเนาะเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นเลยนะ
แซ่บเพิ่นเห็นว่า
หลายคนกินเขาว่าแซ่บ
หลายคนหลายคน เพราะว่าเช็ดหลายคนเช็ดให้ถือปากผู้เดียวมันก็บ่ได้เนาะมันต้องหลายคน ผู้หนึ่งว่าแซ่บผู้หนึ่งว่าบ่แซ่บไผมักแซ่บก็ปรุงใหม่นะ
อืม อืม
แล้วไผไปหน้าซะมื้อนี้มีคนไปหน้าอยู่บ่
แม่เฮาก็ตื่นนะ
โอ้
ยำไก่อยู่พู
เอ็มไปใส่
ประดิน มื้อนี้คือว่าลงไปสวรรค์จ้ะ
บ่เราไปเวียกแล้วบ่
ลงไปสวรรค์ ก็ว่าจะไปเฮ็ดงานเด้อคือกลับขึ้นมาอีก พวมมาเธอได้ใบเห็นขี่รถกลับมาก็นายย้อนค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวได้ไปดินน้ำเพิ่นบ่ข่าวว่ามีมานี่ยังบ่ได้ไป
มาพลุงมื้อนี้ว่ะ
ลงไปมื้อนี้บ่โอ้เราขึ้นมายังอะนะ
ต่อบัด
ต่อวัดแล้ว เราขึ้นมาต่อวัดแล้วเราลงไปแล้ว หูอยู่ติ
ผักหอมเขากำลังออก
ออกเลยโอ้สั้นได้เหรอว่า
มาเท่านึงไง
ปลูกแล้วก็มันโฮด
เฮาบ่ได้พุ่นห้องพืชบ่ได้พุ่นโปกเทิง มันดอกบ่อยากงาม
บ่ เอามันใบมันใหญ่จักหน่อยก็เอาขี้ฝุ่นไปใส่เด้อ
มันใหญ่เป็นใบกันเนาะ
โดยมันใหญ่เป็นใบแล้วเอาขี้ฝุ่นไปใส่
ทางกับพุยเด้พุยหวดใจ
ให้มันใหญ่ก้อนสั่งเอาปุ๋ยใส่ค่ะว่ามันยังน้อยนะเอาปุ๋ยใส่แล้วมันสิตาย เดี๋ยวมันสิยุบลงบ่ต้องใส่ มีแต่ถ่ายมันใหญ่แหละค่ะว่ามีปุ๋ยก็เอาขี้ฝุ่นเด้อขี้ฝุ่นในตารางเฮือนเจ้านี่ อันเอิ้นเพิ่นเอิ้นปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละเนาะ ปุ๋ย บ่มีพิษมีภัยอันนี้ <laughs> ปลอดสารเคมี
ยังไล่อยู่ผักบัวมาบงอ่ะ
อยากได้ผักบัว ถ้าเพิ่นเอามาให้น่ะสิเฮ็ดบ่
เอาผักบัวนะ
เฮ็ดได้บ่แม่นว่า
บัวมาบงช้อนอันเก่าวันนี้มันงัวกิน
เอาคืองัวกินนะว่าเฮ็ดหัวอยู่
มันถั่วก็ดื่มอัด
หรือมัดประตูมัน หรือมัดประตูแล้วงัวเข้าไปกิน แน่เนาะ กำลังงามบ่
มันงามปวกกิน
ปวกมีปวกบ่
ปวกกินด้านพื้นพู
โอ้ มันต้องมีแนวข่าวปวกซะก่อนเนาะ อ้ายทุกคนเลยบัดพักกำลังออกบัดปวกกิน
ก็เพราะมันยังบ่ปรุงเขาอะ
<laughs> เสียแห้งปลูกแล้วเนาะ บ่ได้ไปอัน ไม่จันห้องบ่ได้คือจะไปหาติดจิจอกจันบ่
บ่มีตังค์
บ่มีตังค์เพิ่นบ่ได้ขายว่าแถวนั้นมื้อนี้ บ่ได้ขายแต่คำมีน่ะสิไปอยู่บ่
ไปสิไปติดอยู่เขามีเลย
เคยติดอยู่บ่
เคย
เคยอยู่บ่
มันน่ะแห่ได้ไปสิติดได้ตัวนึง
ฮะ
ไปติดได้ตัวนึงแห่แห่
คอยได้เหรอว่า คำว่ามีตังค์น่ะสิไปหาติดแถวไรสมมุติว่า
หาเก่ง
หาแกง ไก่บ่
ไก่แน่เนาะ
อ๋อย่างไปอีก แถวใกล้หน้าจ้าน่ะบ่มีแม่นบ่ คำว่าไปก็ข้ามห้วยข้ามแก้งไปอีก ก็สั่งมีปลาการติดมีกี่จันเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่แซ่บบ่ขนมมันนะ
ขนมยังแพ้มาให้บ่แซ่บแท้
ขนมมาที่นี่ใบ มันเป็นแบบมันอย่าเบิดคุ้นแล้ว
ติมันเป็นแบบใด
มันเป็นแบบแห้งอันว่า อัพเลย
ไปเฮือดเอื้อยไว้นั่น หากะมาบ่หรือว่ามาแต่หึงแล้ว
มาเว้นนี่เด้มาบอน2 โมง 3 2 โมงเนี่ย
เนี่ยคืออยากไปคืออยากไปเองเนี่ยว่า นี่ใด
อยากไปแล้วไปลิ้น
อยากไปเด่นซื่อๆโอ้ ไปใครอยู่เราอยู่เฮือนอยู่เราเฮ็ดห้านใหม่นะงามซ้ำบัดนี้ <laughs> เป็นหยังแขนนะ คิดมันยังอะนะ
เป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม โอ้ มีหยังขบล่ะ
ยุง
ยุงขบ เอายุงขบก็เป็นตุ่มเหมือนกันบ่ คือตุ่มน้อยๆ คือเป็นผดเป็นหยังแท้
ตุ่มน้อยแล้วมันเซา ใกล้เซาแล้ว
โอ้ นอนบ่ได้กางมุ้งบ่ให้ยุงขบ
นั่งอยู่ซี่แล้วมันขบนะ
นั่งอยู่ซี่ก็ขบ <laughs> ได้บัดนี้เนาะ นั่งอยู่กับยุงขบบัดนี้ บ่ได้จูดยากันยุงอีหยังบ่ซะ บ่ได้จูดติ
จูดอยู่ มันหักบ่ไหวมัน
เออ มันหลายเกินเนาะ
จูดนี่ก็บ่ได้ย้าน
บ่ได้ย้าน
มื้อบุญจะมาบ่
บุญไส
บุญใกล้เฮือนเฮานี่
มื้อใดบ่จัก
มื้อ 10 ค่ำ 7 ค่ำนี่
แม่นสิบ่ปะ
กาแฟมัน 11 ค่ำ 10 ค่ำทางต้นนะ
เออ จักได้สาวบ่ฮู้ บุญ
แต่ผมนี่ได้
คือบุญเรื่อยแท้
แต่ผมมีในพวงอันนั้นเด้ ในพวงยากบ่
พวง
ในพวงอันดูได้ไหมได้ไหมรอดูได้ไหมบ่ ในพวงในพวงนะ ดูได้ไหมนะ
เออ
ในเตี้ยเลยเด้
เฮ็ดบุญนำลูกหลานบ่ เฮ็ดบุญนำลูกหลานว่าที่ว่าลาวเสียชีวิตมาแต่ไทยแม่นบ่
อันตกน้ำตายนะ
เออ ว่ายังคักแลใกล้เฮือนเจ้าซ้ำนี่เนาะ ซ้ำสิม่วนนะบัดนี้เนาะ <laughs> มื้อนั้นน่ะฝนตกก่อนแม่นบ่
ฝนตกบ่ได้ไปมื้อนั้น แม่เฮาเจ็บนี่
แม่เจ็บแอว
เจ็บแอวแล้วบ่ได้ไป
โอ้ แม่เจ็บแอวก็เลยอยู่นำแม่ เออ แต่ไปก็บ่ม่วนดอก ฝนตกมื้อนั้นน่ะ ตกเบิดคืน เฮือนเจ้าบ่ได้เปียกบ่
เฮือนน่ะ ผ้าข้างใน
ผ้าข้างใต้พุ้น เอ้า มันบ่เปียกบ่ซะ
เปียกเลยเนาะ
เปียกบ่ อันว่าผ้ากระจาดหยัง อันที่ตู้คำเฮ็ดไปอัดเถียงจ้าล่ะ อันที่เดือนเพิ่นตัดน่ะนะ เอามาอัดทวนนี่ให้เพิ่นอัดให้บ่ได้บ่
ได้
ได้บ่ ไปนาบัดหน้าน่ะม่วนๆ น่ะแบกมาเด้อ
บ่ม่วน เฮาต้องแบกไว้นั่นโลด ไปสิม่วนได้
ม่วนได้ ม่วนทั้งสั่นมันอ่อนอยู่ ม่วนแล้วก็เชือกมัดก็แบกมา บัดเวลาเขาตู้คำตู้หยังมาแล้วบอกเพิ่นอัดทวนค่ะ อัดทวนบ่อนกึ่งปึงบ่อนผลพระเขานะ ให้เพิ่นขึ้นตอกให้ ได้อยู่ดอก เพราะว่าเดืออยู่เด้แม่นบ่ ป้ามันเถียงหั่นน่ะวะ บอกเพิ่น เอ้า มันเปียกบ่ได้นอนใช่สะ บ่ได้นอนนั่งอยู่
นี่นอนมันเปียกผ้าของแจนนะ
เออ
ผ้าทวนทนทุนอายไม่ใช่ตู้เย็น มันถึง โดย ตะเกาฝนพระเขาห้องกะลานพี่
อ๋อ วันนี้มีตู้เย็นวางไว้แหละติ
บังไว้ใช้ยังคือเก่า
ยังคือเก่า มันบ่เปียกบ่ว่าสักกะลานไฟ
เบิ่งกันแล้ว ก็ต้องเบิ่งยามนาก็ต้องเบิ่ง ต้องเอาหน้าลงไปนาก็
เอาคันง่าวเงาคันง่าวลง เพราะว่าย่านมันไฟช็อตไฟหยัง ย่านไหม้เฮือนเนาะ
บ่มีเครื่องตัดไฟ
โดย โดย จังซี่แหละเนาะ เฮือนซานแบบว่าบ่มีผู้ชายแบบผู้ใหญ่เนาะ มันก็ลำบากเนาะ สิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ยากแม่นบ่ ฝนตกฟ้าลงก็สิพะเข้าแถวบ่อนลบบ่อนทวนอีหยังมัน หากแต่เฮือนนั่นลมมื้อนั้นบ่ได้เพื่อนติบ่
เพื่อน
เพื่อนอยู่บ่ อ๋อหากใครแต่ว่ามันลมบ่หึงเนาะ
คือมันสิฝนตกปีใหม่ฝนตกอัน หลังสงกรานต์พู้นเนาะเดือน5 เดือน6พู้น
โดย
มันสิลมแฮงเนาะ
แม่นได้จะกินตอนแรกนี่
บ่มี
บ่มี
ไปกินกับหยัง
แซ่บแจ่วพริกว่ะ <laughs> แล้วคำว่าเจ้าอยากติดมันคิดจัน คำมีว่างตังนะแม่นไปแม่นบ่ ไปสิไปก็ไปเอาครบคิดว่า
ชวนแม่ได้ไปติด
ชวนแม่บ่
มันดูดน้ำนี่กัน
กินแล้วอาซีมันอยู่เป็นได้หวานอยู่บ่
หวาน
หวานบ่ เขาจะว่าข่อยซื้อเฮือนให้ทายดู
เงิน สาวทองยังบ่
<laughs> แม่นอยู่
หวานเนาะ
ฮู้รสชาติเลยแม่นบ่ คำว่าซื้อเฮือนอื่นนี่ มันเป็นแบบใดคำเฮือนคนอื่น
มันบ่หวานแฮง
อ๋ออันนี้ถือว่าหวานถูกใจเจ้าแม่นบ่ เออ เฮือนอื่นนั่นชื่อได้หากแต่มันก็
เนี่ยไปบุญถ้าไม่จะชื่อกินแบบนี้ได้หั่นนะที่พันได้เนาะ
10,000
ชื่อกินแบบเนี้ย
อันนี้ถือว่ามักแห้งมันบ่ซานมเย็นนี่
อยากกินเพออยู่ชวนรถกับเจ้าผมชื่อว่าวะ
ใช้เผือเฮือนสะปนนี่ก็มี
มีบ่
มี
อยากกินอยากเอามากัดพี่รีบคุยกับพี่อินแซ่บเหรอ
นะก็คืออยากแล้วแต่
ไปเก็บข้าวนี่
คืออยากเลยเนาะเผื่อแม่นึ่งข้าวเลย
ไปชื่อเพอเด้อ ยินบ่
ยังอีก
ชื่อเพอเด้อ
คือมันไปแท้
อ่าน ไปยังนะ
ชื่อเพอ
โอ้ย แม่บอกให้ไปค่ำแล้ว
จะกินด้วยนะเต่า
อยากกินกับข้าวไหม
กินข้าวเพื่อเกลือแล้ว ผู้คำลูกผู้ไปหนึ่งข้าวแล้วแม่ไปถามแม่ว่าแม่เฮ็ดหยัง
ตายแล้ว
ห่าน ว่าเวลาบอกให้ไปเฮ็ดเวียกว่าบ่ไปว่าเวลาอยากไปหันไปนี่ว่าอยากไป คิดว่าเดี๋ยวนี้คิดอยากเลยอยากไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปนะ
เออ
ขอพักขอหยาว่าสิบอกว่าออกไปหลังเลยถ้าเพื่อนเอื้อยไปเขามาส่ง
ฮะแม่นบ่
ตายได้เลย
เอ้ยเว้าขี้ตัว เขาว่าไปเฮือนไอ้ไหวแม่ก็ฮู้ว่าทำแท้รักแม่ไปได้อันนี้นะ
บ่จักเราบ่จักเราอยู่หน้าหัว
อ้าวจังว่าสิไปมันหลังนะจังว่าสิไปมันหลังซะ
บ่ได้ไป
นั่น ก็ไปได้ว่าสิไปหน้าก็ไปมันหลังแม่คือเก่าหันแล้วให้ไผสิเฮียนตัว ตัวพ่อตัวแม่บาปเวรในเด้อ
บ่ได้ไปว่ามันก็ฮ้อนแดดนะเฮาไปดินเฮาได้ไป มันแดด ไปนาก็ผักเฉิมก็บอกอยู่ มื้ออื่นจะปลูกว่าอยู่
ปลูกยังจมไม่เห็นยัง
น่ะ
ยังบ่ติดดอก ปลูกก็แบบได้เฮ็ด คูนขี้ดินจ้ะ เป็นโพนนะ
เขาอยากไล่มันเป็นหาของ
ขอกับปลูกมื้อใหม่ก็ได้อยู่
ว่ามาช่วงไปดังถ่าไปเป็นเที่ยงยังบ่ได้ไป
อ๋อ
แม่ว่าชินขี่รถมาส่ง
บ่ได้ฮู้บ่สาวว่าเพิ่นไปพุ้นน่ะ
เด้ว่าไปโบสถ์ ไปโบสถ์ มึงนั่งเจือเด้อ ได้เมือเด้อ เพิ่นเด้อ
อ๋อ ว่าแต่เพิ่นไปโบสถ์ เพิ่นไปคนเดียวเพิ่นแม่นบ่
ไปคนเดียว
แต่เก่าไปกับเจ้าติ
เลิกโบสถ์ไปเด้อ เลิกไป
โอ้ เลิกโบสถ์แล้วไปพุ้นเลย บ่ได้มาเฮือน
มาอยู่ มาแล้วก็ไปอีก
มาเลย เจ้าย่างขึ้นไปเองเจ้า หรือว่ามีขี่รถคนไป
รถอีทองน้องมานเพื่อนบ่จิตเพิ่นนี่
อ๋อ สาวทอง สาวทองคนใด
ทองอันทองอ้วนนะ
อ๋อ ทองเมียบ่อินเพิ่น เมียเก่าบ่อินบ่ แล้วขี่คอขี่รถขึ้นนำเพิ่น
เพิ่นพาไปดินพุ้น
แล้วก็เลยไปดินเฮือนเอื้อยเพิ่น แล้วเจ้าคือบ่ให้ลาวไปส่งเจ้าอยู่นาพุ้น มาได้เว้ากับแม่ว่าเลิกโบสถ์แล้วสิไปนา
ไป ไป
โอ้ยเนาะ แม่จังพ่อแม่ยังฮ้ายหั้นแหล้วผู้ มีเวียกนึ่งข้าวซอยแม่กว่าใหญ่เลย แนวนั่น บ่ได้นึ่งจักเทื่อ ถ้าแม่บ่เฮ็ดแล้วบ่ได้กิน
ตื่นช่วยมาก็ตื่นมาแล้วก็แม่
นึ่งอยู่ ลางมื้อตอนแลงก็นึ่งอยู่
เจ้าว่าตายดี
เห็นบ่ บ่ได้ว่าแม่น่ะบ่แม่นว่าลาวฮ้ายเด้ ลาวบอกได้เด้อ ลาวบ่ได้ฮ้ายได้ ลาวบอกอะนะ ถ้าว่าตัวสิไปไสมาไสก็คือตัวเว้ากับแม่ว่า เออ แม่เอ้ย เฮาไปโบสถ์ เฮาเลิกโบสถ์ได้ไปนา ถ้าเพิ่นว่าให้ไปนาก็คือไปนา มาแต่นาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วว่า คือโตเคยเฮ็ดแต่เก่าหั่นเด้ เห็นว่า FC บอกอยู่
อันนี้บ่มีให้กินเลย บ่ได้เฮ็ดกิน
เนาะ บ่มีก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำแน่น่ะ ให้แต่แม่เฮ็ด ผู้แม่เฮ็ดนะผู้ แล้วว่าใหญ่แล้วบ่มีเฮ็ด บ่มีนึ่งแล้วว่า แม่นอยู่บ่
ก็นึ่งอยู่ ลางเทื่อก็นึ่งอยู่
นึ่งคู่มื้อแหล้วว่าข้าวน้ำเฮากินทุกมื้อ เฮาก็ต้องเฮ็ดคู่มื้อ เพราะว่าแม่เราก็เฒ่าเลยเด้ เขาว่ามื้อใดมื้อหนึ่งแม่บ่อยู่นำ ไผสิเฮ็ดให้เจ้ากิน เอา
นึ่งเอง
นึ่งเอง หาซุมื้อนี่ก็คือว่านึ่งเปลี่ยนแม่นะ แต่ตอนเช้าต้องลุกแต่เช้านึ่งข้าวเปลี่ยนแม่
ลุกมามีไปทางอื่น
คิดหาแต่ทางไปติ
บ่ได้พักในหยังคือตัวลูกของมันนี่
บ่ เขาว่ากะว่าเฮาบ่อยากเฮ็ด แต่ก็บ่ต้องขอเพิ่นเด้อบัดหน้าเด้อ เขาว่ากะว่าเฮาสิเฮ็ดนะ เออ เฮาจั่งขอ คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ ขอไปแล้วบ่เฮ็ดก็ มันก็บ่ออกมาจักเทื่อเพิ่น
เฮาก็หว่านอยู่
หว่านอยู่ หว่านน่ะบ่ตอนแช่ตอนนั้น
ผักกาดเจ้ามาเฮาหว่านแหละ
หว่านน่ะบ่
หว่าน แม่นบ่ของเจ้ามาตัวน่ะ
จัก
เจ้ามาคือผักกาดช่องบ่
ผักกาดซองใส่ผักกาดเป็นเม็ดน้อยๆ ดำๆ หั้นแหล้ว บ่มีเวียกกะแม่กิจันก็มีแหละเดี๋ยวนี้เนาะป้าเนาะ มาหันก็ไปหาติดจิจอกจิจัน
ติดถึงไปทางอื่นพุ่นแหละ
ไปว่าจักมื้อสิพาไป
ไป
พาไปหาติดมีจันมาสู่แม่กินบ่ได้กลัว ใครก็ลอกไปหาเลาะดินนะ
บอกบ่ให้ไป บอกบ่ให้ไป อยู่นำกูนี่ ว่าไปเฮ็ดหยังวะ ไปใส่แล้ว จับถุงออกมา ป้าถุงแม่นเนาะ ใส่กระแจแม่ มึงไปที่มาใกล้เทื่อเลย
โอ้ <laughs> อันผู้น้องเพิ่นผู้นั้นก็คือกันเนาะ
มาใกล้จักเทื่อแล้วเดียว
เนาะ หากนี่ใดก็ย่านะมาคือเก่า เฮ็ดได้ซะ
จักบ่มาหรอก
แม่วะ แม่กับลูกวะ
ออกมาแม่นนอกนี่เท่านี้ไปนา อย่ามาจักเทื่อกูตาย กูต้องมาเหยียบ
เอ้า คือว่าจังซั่นนะบัดนี้ แม่กับลูกสิผิดสิฮ้ายกันก็ตัดกันบ่ขาดนะเฮ้ย ได้กะ
ควมในบ้านนี่แม่ว่าไปเบิ่งงัวแล้วก็นาง ไปดิดบุญรักษาบุกดินบุญบั้งไฟ ยามมาคือบ่ได้หวังบ่ได้บาง คือคนหนึ่งเขาหนึ่งน้ำจักเทื่อ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแม่นบ่
เคยแต่กินเนี่ย มันขึ้นมาเขาก็ถามเขาอีกจังบ่ มาเท่าไหร่เนี่ย
<laughs>
ตายห่า
คือว่าเด็กน้อยเห็นเนาะวะ ยังบ่ทันจักหยังเห็นบ่ มีแต่คอยบอกคอยเอาแน่ เฮ็ดได้สามีกับลูกเห็นบ่ คือซี่แหละ
ก็ช่วยก็คือโทรหาเงินบ่ได้ อยู่นำเอื้อย กูบอกอยู่อะ
อยู่เอื้อยเป็นหมู่เอื้อยนี่เนาะ อยู่เป็นหมู่มะนาวเนาะ มะนาว คำว่าน้องมานำน่ะม่วนบ่ น้องมาอยู่นำกันม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีความสุขเนาะ
บัดนี้มันกลับมาในย้อนได้ อย่าบ่มาเฮือนดอกบัดนี้
กลับหาหยังว่าบักนั่นก็กลับมาอีก
กลับมาอีก
พากันไปซื้อเครื่องมาไปหั่น
เออ สิลงกรุงเทพฯบ่
จักว่าไปปะอยู่สวรรค์
ไปเฮ็ดเวียกสวรรค์
คือไปแต่แรกคือว่าไปลงกรุงเทพฯ ลงไปเอาเครื่องเพิ่นอยู่สวรรค์ แต่ป้าแต่กรุงเทพฯที่ หมอนี่ขับรถไปป้ามันสวรรค์หั่นบ่ได้
โดย
มันบ่ได้สอบมันปานใด บอกฟังความหรือบ่ได้สอบ
โดย คือว่าละวัยรุ่นซุมื้อนี้เนาะ วัยรุ่นซุมื้อนี้ใจฮ้อน บ่ค่อยอยากฟังความพ่อแม่ปานใด ไปตามยุคตามสมัย แม่นบ่ เงือกหัวเข้าใจอยู่บ่แม่จ่มนะ เข้าใจอยู่บ่
เข้าใจอยู่ มันหักงั้นก็เต็กกว่าเฮาเหรอวะ
<laughs> กระเต็กแบบได้นะ แบบได้นะ
คืนนี้ก็เถียง
แม่ เต็กเนี่ย
ห้าห้า แม่ปวดปากเพิ่นบุญแม่
บ่
มันเฮ็ดลากเทื่อ
เออ แม่ยุงนี่ เป็นหยังจ่มแม่ยังคืนนี่ ฮ้ายแม่ยัง อาถาม
ฮ้ายแล้วเพิ่นอยู่ก็จ่มว่าบัดนี้นอนมีแต่นั่งจ่มเบ้าเฮา
เพิ่นจ่มหยังเว้าหยังจะว่าเพิ่นจ่ม
อ๋อ สมปีแต่สิเว้า เว้ามาเบิดนี่ไดกะ
อันที่แม่จ่มน่ะบ่แม่นว่าเพิ่นฮ้ายเด้อ เพิ่นเว้า เพิ่นบอกสอนเฮาให้เป็นคนดี เฮาเป็นลูกเฮาก็ต้องเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เด้อ อันที่แม่จ่มนี่แม่เป็นห่วงลูกเลยน้องละ เพิ่นเป็นห่วงอยากให้เฮานี่เป็นคนดี เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในเฮือนในซานนี่แหละ เพิ่นจ่มเฮาก็ต้องฟัง แนวไหนฟังก็ฟังเพิ่น แนวไหนมันบ่ถูกจั่งว่า จ่มก็อย่าแล้วแหละ เรามันจ่ม เห็นว่าน้องเตอน่ะ เราบ่ได้เครียดได้ฮ้ายให้ไผเรา แม่จ่มแล้วก็มีแต่ยิ้มแต่หัวเรา บ่ได้สน <laughs> เจ้าว่าแม่จ่ม มันว่าแม่ฮ้าย แล้วเวลาเจ้าแม่ฮ้ายแม่จ่มน่ะ เจ้าฮ้ายแม่ได้ซะบัดนี้ ฮ้ายตอบโต้คืนบ่ ฮ้ายไว้ได้ฮ้ายแม่
ให้บอกว่าบ่ให้เว้านั่นนี่แล้ว
เดี๋ยวแม่ย่าบ่บัดนี้
บ่อยากคือเก่า
คือเก่า ก็สิเป็นแบบเดียวเจ้านะ เจ้าก็ยังอยากไปคือเก่า แม่มันเตือ <laughs> เปิดตู้ม่วนแท้ว่าซั่น
เตือนนะแม่
เนาะ เฮ้ย เป็นจังซี่แล้ว แม่ก็เฒ่าแล้วนางเอ้ย เพิ่นก็บอกจ่มเจ้าอยากให้เจ้าเป็นคนดีแหละ มื้อใดมื้อหนึ่งบ่เห็นแม่ เจ้าสิรู้สึกบ่แล้วนะ แม่นบ่ เข้าใจบ่เอ่ยเว้า การที่มื้อใดมื้อหนึ่งบ่เห็นแม่นะ หมายความว่าแบบใด
อยู่คือเก่านะ
อยู่ หากมื้อใดมื้อหนึ่งแบบแม่เจ้าเจ็บไข้ได้ป่วย แม่เจ้าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่ได้นี่นะ เจ้าก็ต้องได้เฮ็ดเวียกซอยเพิ่น หรือว่าเฮ็ดทำหน้าที่แทนแม่ แม่นบ่ล่ะ ที่บอกเพิ่นว่าอยากให้เจ้าเป็นคนดีหั้นแหล้ว เพิ่นจ่มก็อย่าเพิ่น เพิ่นเป็นแม่เฮา มีแต่นั่งฟังอยู่ซื่อนะ ไผสิด่าเพิ่นหั้นก็ ด่าแม่ด่าพ่อเฮ็ดหยังบ่ขึ้นบ่เกินเด้ มีแต่ดุบแต่จ่มได้เด้อ อันนี้เอื้อยบอกอันนี้นะ ว่าแล้วเอื้อยบอกสิก็ว่าเอื้อยฮ้ายอีกนะ ฮะ <laughs> บอกบ่ได้เครียดติน้องละ เออ เอื้อยบอกเด้อลูกเด้อ เอื้อยบ่ได้ฮ้ายเจ้า เอื้อยบอกอันนี้ เนาะ บัดหน้าบัดในน่ะเฮ็ด คำว่าสิไปไสให้บอกแม่ซะก่อนเด้อบัดหน้าเด้อ บ่ให้ลักไป คือแม่
อันนี้ก็
ฮะ
มายังสิบอกอยู่ ไปนะ
ยังสิบอกอยู่ แล้ววันนี้เจ้าไปพุ้น บัดเจ้ามาไผมาส่งเจ้า
บักซิน
น้องซิน อันน้อง อันลูก อันบ่าวดวงเพิ่นนี่บ่
บ่
ซินไสซะ
ซินลูกลุงคำนี่แล้ว
ลูกลุงคำ โอ้ อันผู้ลูกหล่าเพิ่นน่ะบ่ โอ้ น้องสบายเพิ่น ชื่อซินนั่นน่ะติ เอ้ยเนาะ
ต้มน้ำก็ฮ้อนเด้
มีสอาบน้ำอีกบ่ ทำจักหน่อยจังอาบ เอ้ย
ถักแพก็ได้น้อยเดียวเนี่ย
ทักแพ้ไผอีกบัดไผสั่งแพ้บัดนี้
สั่งเพิ่นบอกให้ทัก
เพิ่นบอกให้ทัก เออแม่นความเพิ่นแน่บ่เพิ่นให้เฮ็ดเวียกผ่อนคลาย เฮาเฮ็ดเวียกไปนำเฮาก็สิได้ผ่อนคลายเฮาสิบ่เครียด
แต่สิได้บ้านหนึ่งบ่ได้เดี๋ยวมันใหญ่
เฮ็ดใหญ่บ่มาเบิ่งอยู่หาใหญ่ส่ำไหน เฮ็ดซ้ำว่าสีขาวนั่นน่ะเนาะ
จะสิได้บ้านหนึ่งบ่ได้แล้ว
ได้
มีสองก้อได้สิเบะสีนี่นะ
โอ้ยสีงามเนาะสีนี่เนาะ งามสีนี่ เพิ่นบอกให้เฮ็ดบ่ ผู้ใหญ่เพิ่นบ่
ทักแล้วเพิ่นสิชื่อเขามาให้ว่ะ
โอ้ บ่ให้ทักเพิ่นซื้อข้าวมาให้ เออเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบซั่นเด้เห็นบ่เฮ็ดตามคำแนะนำเพิ่นนั่นแหละ เฮาบ่ต้องขี้คร้านเด้เฮ็ดดุเฮ็ดมันได้ว่าเพิ่นเห็นเพิ่นจังสงสาร ทางขี้คร้านน่ะเพิ่นบ่อยากซอยเด้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็บ่มักคือกันได้นางเอ้ย ทางผู้ใหญ่เพิ่นมักคนดุคนมันเด้อ ทักนะ แต่มื้อนี้คำว่าไปหน้าก็ได้ติดมีเจอกจันมากินกับข้าวเลยเด้มื้อนี้ บ่ไปให้ไปดิ้นเซยอยู่ <laughs> ไปซะเนาะค่ำน่ะเอื้อยสิได้เมื่อยซะเด้อ ให้เจ้าอาบน้ำอาบในเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินชูแม่กิน เนาะ ไปสะไปกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ เฮ็ดนี่ว่างนก่อนสำบายดีป้าลุงก่อนละ
สบายดี
โดยสำบายดีน้องละ โดยเนาะไปสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลย ทางน้องมะนาวก็แม่สิไปเอาน้ำให้งัวกินอยู่หน้าว่าซั่นเนาะ โดย <laughs> จังใดก็กลับก่อนมาทุกคนเลยเนาะไว้พอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย จังใดก็กลับก่อนให้พี่น้องขอบมุกขอบใจ เวลาที่เขามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบไปกับบอกขามโฆษณาเนาะ โดยปัสสาวะคลิปนี้ไปแล้วให้พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี